สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรักโลกกันเถอะ ในเรื่องของน้ำท่วมค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะคะ เด็กๆ คุณครูก็มีการ์ตูนตอนภัยจากน้ำท่วม มาให้เด็กๆ ได้ลองชมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปชมการ์ตูนเสร็จแล้ว กลับมาพบกับครูเบนนะคะ
หากวันหนึ่งโลกใบนี้ของเราเปลี่ยนไป หากวันหนึ่งโทรศัพท์ไม่มีให้ใช้ หากวันหนึ่งบ้านที่อยู่จู่ๆหายไป เราจะอยู่ยังไงกันนะเธอ
รู้แล้วรอด ตอน
หากวันหนึ่งเมฆก็หม่นท้องฟ้าก็เงา
ภัยจากน้ำท่วม
หาก
ขณะนี้ศูนย์ระวังภัยแจ้งเตือนน้ำท่วมเฉียบพลัน ขอให้พวกเราระวังภัยดังนี้นะ ข้อแรกขนของสำคัญขึ้นที่สูง ข้อ 2 สับคัดเอาท์ไฟ เพื่อป้องกันไฟดูด ไฟรั่ว และป้องกันไฟไหม้ ข้อ 3 อพยพตัวเองขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย อย่าลืมนำถุงยังชีพและใส่เสื้อชูชีพมาด้วยนะ ระหว่างเดินทางหลีกเลี่ยงแนวทางน้ำและช่องระบายน้ำเผื่อน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วจะเป็นอันตราย ยายจ๋าน้ำมาแล้ว สับสวิตช์ไฟแล้วขึ้นที่สูงดีกว่า
โอ้ยจ่าตา
อย่าลืมเอาถุงยังชีพไปด้วยนะ น้ำแรงเหลือเกิน ต้องหนีขึ้นที่สูงแล้ว สมบัติเป็นของนอกกาย รักษาชีวิตไว้ดีกว่า
เอาไม้ปักวัดระดับน้ำข้างหน้าทางที่เราจะไปนะลูกเพื่อเจอหลุมบ่อที่มองไม่เห็นนะจ๊ะ ครับแม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยจะจมแล้วจ้าช่วยด้วย แม่ครับทางโน้นน่ะมีคนกำลังจะจมน้ำเราต้องช่วยเขานะลูก ถ้าไม่มีอุปกรณ์เช่นเชือกหรือวัตถุลอยน้ำก็จะอันตรายอาจไม่รอดทั้งคู่ให้ไปหาอุปกรณ์มาช่วยดีกว่านะครับครับคุณความดี ผมมีเชือกพกไว้ในถุงยางชีพอะโชคดีจัง งั้นพวกเราไปช่วยเขาดีกว่า นะครับจับเชือกด้วยนะครับ
เอามาช่วยกันดึงเชือกเร็วมา ระวังนะ
เร็วเร็วเร็ว
มา ได้แล้วได้แล้ว
นี่ขอบคุณมากนะ รอดตายแล้วนึกว่าจะจมน้ำ
ขณะนี้น้ำค่อยๆลดลงแล้วนะครับแต่ยังไม่ปลอดภัยห้ามลงเล่นน้ำหรือพายเรือใกล้สายไฟนะครับเพราะอาจโดนไฟดูดได้และระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ และเชื้อโรคที่มากับน้ำอยู่ในที่แห้งไว้ก่อนดีกว่าหากพบผู้ใดไฟดูดให้โทรแจ้งสายด่วน 1669 และปฐมพยาบาลตามคำแนะนำ ถ้าหากหยุดหายใจให้รีบปั๊มหัวใจ ให้นำถุงพลาสติกใส่ทราย อุดคอห่าน และท่อน้ำทิ้ง ป้องกันน้ำท่วมดันเข้ามาทางโถส้วม ให้ทำความสะอาดเท้าหลังจากลุยน้ำ ถ้ามีแผลให้ล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
การไปช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งดี แต่ต้องระวังให้ตนเองนั้นปลอดภัยซะก่อน ที่สำคัญต้องมีสติอยู่เสมอนะครับ
รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้แล้วรอ รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เกี่ยวกับการ์ตูนที่ดูไป ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนยังจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เนื่องจากฝนที่ตกมาในปริมาณที่มาก และตกติดต่อกันมาเป็นเวลานานๆ จนเกิดน้ำป่าไหลบ่าเหนือผิวดินลงสู่ร่องน้ำลำธารและในแม่น้ำมากกว่าปกติ ซึ่งในขณะที่น้ำจำนวนมากไหลตามร่องน้ำลำธารและแม่น้ำนั้น หากลำน้ำตอนใดไม่สามารถรับปริมาณน้ำทั้งหมดให้ไหลอยู่ในเฉพาะภายในลำน้ำของตนเองได้ ก็จะทำให้น้ำมีระดับล้นสูงกว่าตลิ่ง แล้วไหลล้นฝั่งไปท่วมพื้นที่สองลำน้ำนั่นเอง หรืออาจไหลไปท่วมขังตามที่ลุ่มต่ำไกลออกไปเป็นบริเวณกว้างค่ะ นอกจากนั้นตามพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ในเขตชุมชน ซึ่งไม่มีระบบการระบายน้ำที่สมบูรณ์มากนัก เมื่อเกิดฝนตกหนักมาเป็นเวลานานๆ ในแต่ละครั้งมักจะทำให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนพื้นที่ แล้วทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของการเพาะปลูก และทรัพย์สินต่างๆค่ะ เด็กๆก็รู้ถึงสาเหตุการเกิดน้ำท่วมไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าเด็กๆจะมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไร ให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมบ้างคะ ถ้ายังนึกไม่ออกคุณครูจะทบทวนให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ พร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ 6 วิธีรับมือน้ำท่วมนะคะเด็กๆ คือ 1. ติดตามข่าวสารและประกาศเตือนทุกช่องทาง 2. เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม และอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างอื่นให้พร้อมค่ะ 3. ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์สื่อสารให้พร้อมค่ะ 4. นะคะ เตรียมเบอร์ติดต่อหน่วยงานของรัฐเผื่อเราต้องการความช่วยเหลือ 5. หากเกิดน้ำท่วมให้ปิดวงจรไฟฟ้าเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรทันทีค่ะ และ 6 นะคะเด็กๆ คือระวังสัตว์มีพิษที่มากับน้ำด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมที่คุณครูได้เตรียมมาให้เด็กๆดู แล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับการเกิดน้ำท่วม ถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำท่วม เด็กๆมีวิธีการดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนเกี่ยวกับความรู้ที่เรียนไปด้วยนะ แล้วอย่าลืมไปทำคลิปที่คุณครูแปะไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย